ให้เขารู้สึกว่าไปกับเราแล้วรู้สึกสบายใจ
อื
ปลอดภัย service ของเอเจนซี่มีให้มากขนาดนี้แล้วเนี่ยติดต่อมาติดต่อมาตรงนี้
ม มาเถอะค่ะ
มาเถอะ
ค่ะ นี่ติดต่อมาตรงนี้ค่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ค่ะติดต่อ
มาเถอะค่ะ
แต่ละเอเจนซี่ก็จะมีวิธีที่ดูแลลูกค้าแตกต่างกัน แต่กวางอยากจะบอกว่าของมูสเป็นแบบนี้ แล้วก็อยากจะบอกว่ามากับมูสดีที่สุดแน่นอนค่ะ
อ่าเพราะ
สามารถเลือกได้ อยากสวยแบบพุ่งแบบจรวดเลยก็คือมี มีว่าจะเอาแบบว่าตะมูตะมีตา
อาได้หมด
นิดจมูกหน่อย
Angel Factory Studio
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Angel Factory Studio
Angel Factory Studio
แขนไม่ถึง แขนไม่ถึง
<laughs> วันนี้เรามาอยู่นอกสถานที่อ่านี่คืองานอะไรครับไอซ์
ใช่ เป็นงานปรึกษาศัลยกรรมของโรงพยาบาล เอ บี ค่ะที่จัดขึ้นที่
งานปรึกษาศัลยกรรมของโรงพยาบาล เอ บี
ใช่ เขามาจัดขึ้นที่ประเทศไทย คือคุณหมอที่ผ่าตัด
อ่า
เลยอะ มาดูหน้าให้เราที่
ครับ
ที่ไทยเลยค่ะ
ก็จริงๆเนี่ยพวกเราก็คือเป็นลูกๆเนาะของ
ใช่ เป็นลูกๆของโรง
ใช
โรง
พยาบาล
่
เอบี
พยาบาลเอ บี นะครับผมก็ได้ออกมาทรงนี้นะครับ ซึ่งก็จริงๆเนี่ยงานเนี้ยนะครับจัดกี่วัน
วันนี้วันเดียว
วันนี้วันเดียวตายห่า
อืม
ใช่แต่ว่า
แล้วนะครับ
ว้ายคนที่ดูคลิปตอนนี้ก็คือพลาดแล้วงานเนี้ย
อ่ะ
พลาด พลาดแต่ไม่เป็นไรปีหน้ายังมีอีก
พลาดละไม่เป็นไร ปีหน้าเหรอ อ๋อใช่ปีหน้ามันนี่มันธันวา
ใช่
แป๊บเดียว
แล้วใช่ไหม
ใช่
แป๊บเดียวก็ปีหน้าแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
ใช่
แต่ยังไงก็ตามเนื้อหาของการมางานนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้เลยว่าจะต้องมางานนี้เพราะอะไรเนี่ยคืออะไรครับ
จริง ๆ แล้วอะ เวลาเราไปกับเอเจนซีใด ๆ อะนะคะเราก็จะมีส่วนลดอยู่แล้วเนาะ
อืม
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 แต่ในงานเนี่ยส่วนลดจะเยอะมาก มาก ๆ ๆ ๆ
อืม
มากๆเลยเหรอ
มากๆ
พูดดังๆก็ได้
มาก ของแถมนะคะ
<laughs>
ของแถมก็จะเยอะกว่าปกติ
เออ
อ่า
อืม แล้วก็
อืม
ครับ
คือของแถมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ตั๋วเครื่องบิน blah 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 หรือว่าการฉีดผิว อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีให้หมด
อืม อ่
อืม
จะเยอะกว่าปกติมาก
าโอเค เรียกว่าจัดเต็ม
ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่าย ๆ เหมือนกับไปทำสวย แล้วก็ประหยัดงบลงไปด้วย
อืม
แต่ประเด็นก็คือได้ปรึกษาคุณหมอตัวจริง เจอตัวต่อตัวเลย
ใช่ๆ
ใช่
เป็นคุณหมอที่จะผ่าตัดให้เรา
เออ
ใช่ อย่างในเคสของเราเนี่ยคือเราไปเกาหลีก่อนใช่ไหมเราถึงจะเจอคุณหมอ
อืม
แต่นี่คือคุณหมอบินมาประเทศไทย
ใช่ ใช่
อ่ะ
ใช่
ไม่ต้องแบบเสียเวลาบินไปถึงเกาหลีเพื่อจะได้พบคุณหมอ
ถ้างั้น
ใช
นะตื่นเต้นแล้วเนี่ยจะไป
่
นะ
จะไปเจอกับคุณหมอเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันดีกว่าครับผมว่าในงานเนี่ยนะครับมันจะน่าสนใจมากแค่ไหนไปไปดูกัน เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในงานนะครับผม ในงานเนี่ยจริงๆมันจะมีอะไรบ้างไอ้
ใช่ มันจะมีเป็นบูทแต่ละบูทนะคะซึ่งจะมี
บูธเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวหันให้ดูนี่นะครับส่องเข้าไปก็จะมีบูธอ่ะเราเห็นบูธก่อน่แล้วนะครับ
อา ใช ซึ่งจะมีคุณหมอนะคะนั่งประจำบูทอยู่ แล้วก็จะมีล่าม
อืม
ไม่ต้องห่วงว่าแบบ อุ๊ย มางานจะคุยยังไงนะคะ คือเราจะมีล่าม
อืม อืม
ให้ แปลให้แบบประโยคต่อประโยค ไม่ต้องห่วงว่าแบบ อุ๊ย มางานปรึกษาแล้วจะคุยกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับ
รู้เรื่องแน่นอน
โอเค งั้นไป เราเข้าไปลุยในงานกันดีกว่าไปเลยไป
ไปค่ะดูงานกัน
ในงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ก็อยู่กันเป็นบูธเป็นบูธอย่างนี้
คนก็จะเยอะใช่เป็นคุยแบบเป็นส่วนตัวนะไม่ได้คุย
ใช่ โอ้ คนเยอะอยู่นะอืมคนเยอะอยู่
ทุกคนก็คือจะต้องจองคิวเข้ามาก่อนนะคะไม่ใช่การ
โอเค
walk in นะ
ครับแต่ถ้าเกิดอยู่อย่างนี้เนี่ยมันจะทุลักทุเลเนาะเดี๋ยวผมเป็นคนถือกล้องแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องไอซ์แล้วก็ฝ้ายเป็นคนพาทัวร์งานดีกว่า
ใช่
ได้
เพราะว่า
ได้
เลย
ผมถือว่าเป็นคนใหม่โอเคป่ะ
เลย <laughs>
เมื่อกี้เราก็เห็นแล้วนะคะว่าจะมีโซนที่แบบ
อืม
เป็นบูธที่คุณหมออยู่นะคะเราก็จะปรึกษาตัวต่อตัว
อืม
ด้านนี้นะคะจะเป็นจอโปรเจคเตอร์ใหญ่ซึ่งให้เห็นว่าเวลาไปทำกับ เอ บี เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะก็จะเป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ
อืม
ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนที่ลูกค้าเนี่ยนั่งรอเพื่อที่จะเข้าไปคุยกับคุณหมอ
อ๋อนี่คืออยู่ตรงนี้คือจะเป็นตัวของลูกค้า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าจะมีตัวของเอเจนซี่ประกบคู่ด้วย
มีด้วยค่ะก็คือใช่เพราะว่าต้องมีการสไตลิสต์หน้าตัวเองด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ไหมครับให้คำปรึกษา อืม
มีการปรึกษาถึงข้อกังวลตรงไหนอยากปรึกษาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเอเจนซี่ล่ามคุณหมอคือมีครบเลยมางานนี้เหมือนกับบินไปเกาหลีแค่ย้ายมาอยู่ตรงนี้แค่นั้นเอง
อืม คือ
อยากอยากให้อธิบายเพิ่มว่าสไตลิสต์หน้าตัวเองเนี่ยหมายถึงอะไร
อืม
คือบางคนเนี่ยอะสมมติว่า
อ่ะสมมติหน้าไฟล์แล้วกัน
ไม่ไม่ต้องใครหน้าไอซ์ดีกว่า
อ่ะ
หน้าไอซ์เนี่ยตอนแรกไอซ์ไปโอ้โหไอซ์อยากได้แบบจมูกทรงฝรั่งเลยนะแต่
ดูหน้าไอ้ใกล้ๆ
<laughs> ใกล้เกิน
แต่ด้วยความที่เนื้อจมูกเรานะคะตรงนี้ไอซ์มีเนื้อน้อยมาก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 ดูดีๆนะคะตรงนี้ไอซ์จะสามารถโด่งได้แค่นี้
อืม อืม
นี่แหละค่ะเราถึงต้องสไตลิสต์เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ทราบถึงข้อจำกัดและขีดจำกัดของตัว
อืม
อืม
เองใช่สมมติว่าอุ๊ยไอซ์บอกไอซ์อยากได้ทรงฝรั่งแต่จมูกเนื้อมันไม่ให้อ่ะค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการประเมินหน้ากันก่อนสไตลิสต์หน้ากันก่อนว่าคุณจะต้องเป็นแบบไหนยังไง
อืม
อืมครับก็พูดง่ายๆว่าวันนี้มาเจอกับผู้รู้ทั้งตัวของเอเจนซี่ด้วยแล้วก็เจอกับคุณหมอด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีข้อกังวลสงสัยหรือไม่แน่ใจอะไร
ใช
ก็สามารถเคลียร์ข้อสงสัยตรงนี้ได้ใช่ไหม
่ ใช่คือส่วนใหญ่เนี่ยจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดใช่ไหมคะ
อืม
นอกเหนือจากการผ่าตัดเนี่ยก็จะห่วงเรื่องแบบ อุ๊ย ไปทำศัลยกรรมแล้วเจ็บเนี่ยมีคนดูแลไหม
อืม
อืม
เดินทางยังไง กินยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีข้อสงสัยเยอะมากๆในการที่ คือถ้าทำที่ประเทศไทยอ่ะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
เราจะกินยังไงอยู่ยังไงอันนี้เราสบายเพราะว่าเราแบบว่าทำเสร็จปุ๊บกลับมานอนบ้านได้มีย่งมีญาติดูแลเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่แต่พออยู่
อืม
เออ
เกาหลีเนี่ย โอ้โห ตั้งแต่ขั้นตอนเดินทาง
มันจะยังไงนะเออ
โอ้โห ทุกอย่าง
อ่า
งานนี้ตอบโจทย์ทุกเรื่องค่ะ
ซึ่งวันนี้จริงๆเนี่ยเอเจนซี่ของเราเนี่ยคือ
อืม
Moose เนี่ยคือมาเต็มมาจัดเต็ม
จะเต็มค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับคนของ
มากันทั้งทีม
Moose ไหมว่า
อืม
เขามีอะไรมาแนะนำเราบ้าง
ได้เลยไป
ไปลุยกัน
ไป และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแม่โจ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
เจ้าแม่วงการ
ับ
ค่ะ
แต่งหน้าแห่งประเทศไทยเลยค่ะ
เจ้าแม่เจ้าแม่ทุกวงการค่ะรวมถึงรวมถึงวงการศัลยกรรมด้วยเรารันทุกวงการ
ทุกวงการเออจริงๆอ่าเป็นเล่นไปคุณแม่ก็ผ่านเรื่องการศัลยกรรมมาเยอะหมายถึงว่าทั้งเป็นคนพาไปและทำ
อืม
ทำเองใช่มาตั้ง
เอง ใช่
ตั้งนานเนาะ
ตั้งนาน
อืม
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบเนาะ
ก็ดูความสวยสิคะยังสะพรั่งอยู่นะคะ
ใช่ ซึ่งคิดว่าปีหน้าจะต้องทำใหม่
อุ๊ย ไปด้วยได้ไหม
ไปสิ
ไป
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้มันมันจบครั้งทำสวยจบครั้งเดียวได้แต่ทำสวยเพิ่มขึ้นอีกได้
<laughs> ใช่
นึกออกเปล่าไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวคิดว่าสวยแล้วจบจบจริงนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ
อืม
สักพักหนึ่งผ่านไปเราก็ต้องอยากเพิ่มความสวยให้กับตัวเองก็ทำกันอีก
ใช่ ความสวยไม่มีที่สิ้นสุด
อันนี้ถามถามนิดนึงค่ะว่า
ค่ะ
แม่โจนี่บินไปเกาหลีบ่อยแค่ไหนคะ
ณตอนนี้คือทุกเดือนนี่ล่าสุดคือเดี๋ยวจะบินคืนนี้
ทุกเดือน ว้ายตายแล้ว
ใช่เดี๋ยวสี่โมงเย็นเดี๋ยวฉันออกฉันบินคืนนี้เพราะว่า
อืม
มันเป็นช่วงอากาศดีอะเนาะลูกค้าให้ความสนใจเยอะถูกต้อง
ใครๆก็อยากไปทำใช่ไหม
ใช่แต่ช่วงนี้ลูกค้าแน่นจริงๆค่ะช่วงหน้าหนาว
แล้วรอบนี้คุณแม่พาไปกี่คนคะ
มีสองท่านค่ะ
สองท่านเลย
สองท่านเบาๆ
สองท่านเบาๆนี่คือดูแลแบบว่าประหนึ่งแบบลูกๆลูกไก่อะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
คือจริงๆแล้วเราเราว่าลูกค้าเราอะเราดูแลทุกคนด้วยมาตรฐานของ
อืม
Mousse อยู่แล้ว
ค่ะ
นึกออกเปล่าก็คือว่า ให้เขารู้สึกว่าไปกับเราแล้วรู้สึกสบายใจ
อ
ปลอดภัยืแล้วก็ลูกค้าหลายๆคนจะกังวลว่าถ้าไปคนเดียวได้ไหม
มอืม อืม
ไม่มีเพื่อนไปไม่ต้องกลัวค่ะเรามี
ใช่
ทีมดูแล
<laughs>
มีทีมคอยดูแลอยู่
เยี่ยงครอบครัว
อืม
เดี๋ยว
เคาะประตูกันตั้งแต่เช้า
อันนี้ต้องถามแทนคนที่ไม่เคย
ค่ะ
ให้เอเจนซี่ดูแลเลยครับแม่โจมีอะไรจะแนะนำคนที่แบบยังลังเลลังเลอยู่ว่าเอ้ยจะใช้เอเจนซี่ดีไหมหรือว่าติดต่อโรงพยาบาลโดยตรงเลยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อะฮะ อือฮึ อือฮึ คือจริงๆเอาความสะดวกของลูกค้าเนาะแต่จริงๆเราจะบอกว่าบางครั้งการมากับเอเจนซีอะ มันก็บางคนคิดว่าฉันไปเองฉันดูแลตัวเองได้ฉันก็ไม่เห็นต้องอะไรนี่ฉันเดินเข้าไปโรงพยาบาลโอเคอันนั้นอันนั้นก็ได้แล้วแต่เขาแต่บางครั้งการไปกับเอเจนซีเนี่ยเราก็จะรับการดูแลแบบหนึ่งคือเข้ากับโรงพยาบาลโดยตรงบางครั้งมันยาก
อืม
คิวหมอที่คุณจะได้
อืม
นึกออกเปล่าบางครั้งมาเอเจนซีเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะเจอคิวกับหมอได้คิวหมอเลยได้เจอหมอเลยการรับส่งที่สนามบิน
อืม
ล่ามเขาก็มีให้
อืม
ยารักษาต่างๆเขาก็มีให้
อืม
รวมถึงแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่เขาทำมาแล้ว
ใช
ใช่
ว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงวันนี้ฉันจะสวยแบบนี้อีกวันหนึ่งฉันจะเปลี่ยนแบบคือเขามีประสบการณ์กันมาแล้วเขาก็สามารถบอกได้ว่า
่
step ต่อไปของคุณจะเป็นยังไงเราไม่ต้องไปเดาเอาเองอะนึกออกเปล่า
ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าต่อให้ไปเองหรือเอเจนซี่พาไปราคาเท่ากันนะคะ
อืม ใช
ใช่
่
ถ้าสมมติคุณเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเข้าไปที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับเอเจนซี่พาไปอ่ะ เท่ากันเลย
ก็ราคาเท่ากัน
ใช่
เพราะจริงๆอ่ะบางคนทางบ้านเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยเอเจนซี่เนี่ยโหยน่าจะบวกฉ่ำแหละอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ยืนยันตรงนี้เลยว่าจริงๆเราจะได้ราคาที่เท่ากัน
อ่าไม่ไม่ เท่ากันค่ะ
เท่ากับโรงพยาบาลค่ะ
ใช่ค่ะ
แถมมีการดูแลเพิ่มด้วย
ใช่
ใช่
ในในเมื่อได้ราคาเท่ากันแบบนี้แล้ว
อืม
แต่ service ของเอเจนซี่มีให้มากขนาดนี้แล้วเนี่ย
ใช่
มาเถอะค่ะ
ติดต่อมาติดต่อมาตรงนี้ค่ะ
มาเถอะ
นี่ติดต่อมาตรงนี้ค่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ค่ะ
มาเถอะค่ะ
ติดต่อมาตรงนี้ค่ะ
อ่าจัดไปครับผมครับ
โอเค
ขอบคุณมาก
ก็
ค่
เลยครับ
ขอบคุณแม่โจ
ขอบคุณมาก
ะ
มากเลยค่ะ
เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จะบอกว่าพอดูบรรยากาศในงานแล้วอะอยากทำอีกอะอยากคุยกับหมออีกได้ปะ <laughs> ได้ปะ
เดี๋ยววันนี้เรามาทำรายการ
อ้าวเหรอ
เราเราไม่ได้มาขอคำปรึกษา
ไม่แต่ก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยคือฝ้ายอะทำแค่จมูกอะมันยังเหลืออะไรให้ทำอีกเยอะมากเลยไง
อืมจริงแต่จริงๆส่วนตัวผมก็มีคาใจกับหลายจุดเหมือนกัน
เนี่ยฝ้ายยังคาใจแบบคนอื่นอาจจะไม่สังเกตแต่คือเวลาฝ้ายส่องกระจกฝ้ายจะเห็นว่าตาฝ้ายเวลายิ้มเงี้ยมันไม่เท่ากัน
อ่ะ
อืม
สรุปคือวันนี้จะไม่มาแนะนำแล้วมันจะมาขอคำปรึกษาเอง
อ้าวเราก็ต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เพื่อจะไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้ไง
อ่าได้ได้ได้ก็ถือว่าเป็นงานของเรา
ได้ไหม
ถือว่าแต่ก่อนอื่นขอทำงานหลักก่อนขอถ่ายคอนเทนต์ก่อน
โอเคโอเค
ตอนนี้ก็อยู่กับคุณกวางนะคะ คุณกวางออมสินของมูสนี่เองค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศงานปรึกษาของโรงพยาบาล เอ บี นะคะ เป็นงานสุดท้ายของปีนี้แล้ว เพราะว่าเราลดส่งท้ายปีก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นในปีหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศงานก็คนค่อนข้างเยอะ ลูกค้ามูสก็เยอะเหมือนกัน แล้ววันนี้ก็คือมีสองสาวที่เป็นโมเดล โมเดลเป็นแบบโมเดล แล้วก็เป็นลูกสาว
เป็นลูกค้า
ใช่เป็นลูกสาว
อ่าใช่
ลูกสาว
เอ บีค่ะ
ลูกสาวเอ บีมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมครับ
อ่าถามว่าวันนี้คือหน้าที่ของกวางคือวันนี้มาทำอะไรบ้าง
หน้าที่ของกวางวันนี้ก็คือว่าหนึ่งคือดูแลลูกค้าพาลูกค้าปรึกษาหมอแล้วก็คือแนะนำลูกค้าที่ต้องการเจอหมอเนี่ยปรึกษาเขาให้ตรงจุดบอกเขาให้ตรงจุดว่าเวลาเขาคุยกับหมอมันต้องคุยยังไงเขามีอะไรที่อยากจะปรึกษาหมอเพิ่มให้หมอได้ดูหน้าจริงแล้วหมอก็จะได้แนะนำเวลาไปเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเจอหมออยู่แล้วแต่การที่ได้เจอหมอที่ไทยมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอุ่นใจมากกว่า
อืม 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 ใช่อุ่นใจมากกว่าเพราะยังไงเราก็ได้คุยกันก่อนคุยเคลียร์กันก่อนเลยเนาะแล้วก็จะได้แบ่บไปด้วยความสบายใจ
ใช่ ใช ใช่ และอีกอย่างที่สำคัญในวันนี้ก็คือมันมีโปรโมชั่นลูกค้าทุกคนที่มางานในวันนี้แล้วก็มัดจำในวันเนี้ยคือได้โปรโมชั่นทุกคนคือแบบลดแบบสุดๆแบบไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนจริง
อันนี้ของจริง
อืม
เพราะว่างานปรึกษาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถูกที่สุดของส่วนลดแล้วที่มีอ่ะทั้งปีนะคะ
เพราะจริงๆอ่ะบางทีอ่ะคนทางบ้านเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยต้องมางานปรึกษาศัลยกรรมเสียค่าบัตรตั้งพันหนึ่งฉันจะได้กลับไปเนี่ยมันคุ้มเหรอเงี้ย
ๆใช่ คุ้มโอ้โหปกติสมมติว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราทำในราคาที่ไม่ใช่ราคาแบบในงานปรึกษาถ้าเราไม่ได้มัดจำมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วปีหน้าด้วยนะขึ้นราคาสิบเปอร์เซ็นต์แล้วได้ราคาปกติบวกขึ้นอีกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีส่วนลดแต่ในงานปรึกษานะคะสมมติว่าถ้าเราบินในช่วงเวลาเดือนที่เขากำหนดเนี่ยได้ลดสูงสุดยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์
โห
แล้วราคาปีหน้าปรับขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ total ทั้งหมดเราลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
โหยลด
อู
ใ
้
จุกๆไปเลย
ช่
จุกมากแม่
ใช่
ตอนเนี้ยเชื่อว่า
ลดกระหน่ำ summer sale อ่ะ
เชื่อว่าคนที่ได้ดูคลิปที่ on air ตอนเนี้ยร้องไห้อยู่บ้านแล้ว
ร้องไห้อยู่บ้าน
ร้องไห้แป๊บ
เพราะว่าพลาดงานศัลยกรรมนี้ไปแล้ว
จริงๆใช
แล้วทีนี้สมมติถ้าสนใจอ่ะต้องทำยังไงดีอ่ะคุณกวาง
่ ถ้าสมมติว่าสนใจเนี่ยคือสามารถทักหามูสได้เลยคือปกติเวลาจะมีงานปรึกษาเนี่ยเราอ่ะก็จะกระซิบบอกอยู่แล้วทุกๆคนอยู่แล้วว่าเฮ้ยกำลังจะมีงานปรึกษานะมาเถอะอยากให้มาเพราะว่าถ้ามี
อืม อืมอืมอืม อืม ใช่
plan จะทำอยู่แล้วมันคุ้มจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอมางานเนี้ยอยากบอกว่าฝ้ายนี่เคลิ้มเลยนะ อยากจะคุยกับคุณหมอเพิ่มเลยอะ
อยากทำอะไรเพิ่มอ่ะ
อยากทำตานะ
ได้เลยทำตาอ่ะ
นี่แก๊งอยากทำตาเราก็อยากทำตา
แกงอยากทำตาปรึกษาเพิ่มไหมล่ะไหนๆก็มาแล้ว
นั่นไง
เป็นเคส walk in ไปเลยไป
อัน อันนี้ถามแทนมูสละกันนะครับ ถือว่าเป็นคนกลางละกัน
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงต้องเลือกมูสอะครับคุณกวาง
ทำไมถึงต้องเลือกมูส เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะ อย่างที่บอกว่าต้องการกูรูศัลยกรรมที่มีประสบการณ์ตรงด้านการทำศัลยกรรมมามากกว่า สิบห้า ปีก็คือกวางนี่เองสามารถ
ทำตั้งแต่อายุสิบแปด
สิบแปด สามารถแนะนำได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่แบบหัวจรดเท้า
เออ
ศัลยกรรมผิดพลาดเป็นยังไง ศัลยกรรมที่เสี่ยงเป็นยังไง
อืม
ศัลยกรรมที่ทำแล้ว success ศัลยกรรมที่ทำแล้วตรงจุดตรงใจมันเป็นยังไง คือสามารถคุยกับกวางได้หมดเลย หนึ่งคือเรามีที่ปรึกษาที่ดี สองก็คือว่าอย่างที่บอกไป service เราครบจบในที่เดียวเราดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าตั้งแต่ก่อนบิน
อืม
ตั้งแต่ไปพักฟื้นเจอหมออยู่ที่โรงพยาบาลผ่าตัดจนกลับมาเนี่ยเราก็ดูแลครบทุกอย่าง full service รวมถึง after surgery ด้วยเราก็จะทักถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง
ให้อัปเดตรูปกันตล่อดว่าอืมรูปกันวันต่อวันเลยเนาะว่าแบบสวยขึ้นรายวันเลยทีเดียวอืม
ใช อัปเดตรูปกันตลอดว่าเป็นยังไงชอบไหมสวยไหมใช่เราก็ต้องถามลูกค้าอันนี้ก็คือ full service ครบจบแน่นอนอย่างที่สามก็คือว่าอย่างที่บอกไปว่าเราเนาะอย่างที่กวางเป็นดารา
จริง
กวางก็เลยรู้สึกว่าตัวกวางอ่ะสามารถที่จะส่งต่อความสวยให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นให้มีเอ่อชีวิตที่เปลี่ยนแปลงมีโอกาสดีๆขึ้นในชีวิตเหมือนพี่ๆสองคนใช่กวางก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันเป็น
ใช่
passion ของกวางแล้วกวางก็อยากจะส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับลูกค้ากวางที่ให้มาทำศัลยกรรมกับเราเราได้สวยกลับไปมีโอกาสที่ดีกลับไปมีชีวิตที่ดีมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม
ครับช่วยเสริมนิดนึงแล้วกันนะครับ คนที่ทำเป็นสไตลิสต์ให้โดยตรงก็คือคุณกวางนี่เอง
ค่ะ ใช่ใช
อ่าคือพูดง่ายๆว่าลูกค้าที่มีข้อจำกัดเรื่องของแบบอาจจะไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องทำหน้าอย่างไรต้องทำศัลยกรรมเรื่องอะไรบ้าง
่
อืม
ค่ะ
คุณกวางก็จะเป็นคนช่วยดูแลช่วยดูแต่ละเคสให้
ใช
ซึ่งจริงๆ
่
ปกติเลยเนี่ยเจ้าของเอเจนซี่จะไม่ค่อยเข้ามาทำอะไรแบบนี้
ใช่ปกติเจ้าของเอเจนซี่เขาจะไม่ค่อยลงกับลูกค้าเองส่วนมากเขาจะเป็นคนที่รับลูกค้าแล้วคอยปิดลูกค้าเองแต่ว่า
อืม
ใช่
อย่างอย่างเราอ่ะพยายามสร้างความแตกต่างด้วยการดูแลลูกค้าเองอย่างที่บอกไปว่ามันเป็น passion กวางเนาะพอกวางทำแล้วกวางชอบกวางเลยรู้สึกว่าอยากลงมือเองอย่างที่บอกแต่ละเอเจนซี่ก็จะมีวิธีที่ดูแลลูกค้าแตกต่างกันแต่กวางอยากจะบอกว่าของมูสเป็นแบบนี้แล้วก็อยากจะบอกว่ามากับมูสดีที่สุดแน่นอนค่ะ
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากให้ทางคุณกวางช่วยสไตลิสต์ในส่วนของการศัลยกรรมของตัวของลูกค้าเนี่ยก็คือสามารถมาติดต่อทางมูสได้เลย
ใช่ติดต่อทางมูสได้เลยหรือว่าจะติดต่อซิสไอหรือว่าจะติดต่อซิสฝ้ายก็ได้
ซิสฝ้ายก็ได้นะคะ
อ่า
ใช่
พวกเราจะช่วยดูแลอย่างเต็มที่แน่นอน
ใช
ใช่คือไม่ว่าจะติดต่อใครก็ถึงคุณกวางอยู่ดี
ใช่เล่ยค่ะ ใช่เพราะว่าพวกเราเป็น combo set ไม่ว่ามากับใครเราก็ดูช่วยกันอยู่ดี
ใช่ เราเป็น
สวยเหมือนกันหมด
เราเป็น
เออ
เออ
mega team ค่ะคือทีมที่ใหญ่มาก
ใช
ใช
เหนียวแน่นสุ่ด
่
ใช่เรื่องศัลยกรรมให้เป็นเรื่องของคนสวยค่ะ
โอเค ก็รบกวนเวลาของคุณกวางมาเยอะแล้ว เดี๋ยวมีงานต้องทำอีกเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องไปดูแลลูกค้าต่อ
โอเค
ๆได้
โอเค
ครับผมยังไงขอบคุณมาก
ขอบคุณกวางมากเลยนะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น่ารักวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณอุ้มนะคะเป็นเจ้าแม่วงการศัลยกรรมจะบอกว่าเป็นแบบตัวบิ๊กเบิ้ม mega โอ้โหสุดๆเลยอ่ะให้คุณอุ้มแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่ออุ้มนะคะ ก็เป็นอ่าผู้ก่อตั้งนะคะ เค เอ เอส ที นั่นเองค่ะ เป็นบริษัท Korea Surgery Service Thailand นะคะ เปิดที่ประเทศเกาหลีค่ะ เปิดมายาวนานแล้วนะคะ สิบ ปีแล้วค่ะ
ใช่มีลูกๆเยอะมาก
อามีลูกสาวลูกชายเยอะค่ะ
โอ้โหลูกสาวลูกชายไม่รู้หลายพันหลายหมื่นคนแล้วนะคะ
โอ้โฮ
พวกเราก็ถือว่าเป็นลูก
ลูกสาว
ลูกสาวลูกชาย
ลูกสาว
เป็น
ลูกชาย
ด้วย
เหลนหลนนะคะเป็นแบบเป็นลูกๆเหลนๆนะคะ
เหมือนกัน
ค่ะ
ก็รู้สึกยังไงกับกับวงการนี้บ้างคะหมายถึงว่าการศัลยกรรมที่เกาหลีเนี่ยมัน
อืม อืม
มันยากไหมคะ
อาโอเค จริงๆแล้วเอ่อศัลยกรรมเกาหลีเนี่ยยังมีความต้องการอยู่สูง แล้วก็มีความต้องการอยู่ที่ตลอดเวลา
ค่ะ
สืบเนื่องมาจากทางอ่าคนเกาหลี คุณหมอเกาหลี
ค่ะ
ประเทศเกาหลีสนับสนุน
ค่ะ อ่า
ให้วงการศัลยกรรมเนี่ยมีความตื่นตัวพัฒนาตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยมันถึงจะมีแบบเทคนิคใหม่ๆ
ค่ะ
รูปแบบใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆตลอดเวลาจริงๆค่ะ
อ่าจริง อืมอันนี้ confirm ได้ค่ะ
ใช่ แล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนในทุกๆ season น่ะค่ะเขาจะมีแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีอ่าการผ่าตัดแบบนี้นะเราเปลี่ยนใช้เครื่องมือตัวนี้นะ ซี ที สแกนตัวใหม่ล่าสุดของโลกนะ
อ๋อ
อาใช่อุ้มก็เลยเชื่อว่าอ่า trend ความงามทั่วโลก
อือหือ
อ่าต้องให้เกาหลี Number one
อันนี้เชื่อเพราะว่าเราเราได้ไปเห็นเครื่องมือมาจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าตัวไอซ์อะพื้นฐานเดิมก็มีอยู่ในวงการการแพทย์อยู่บ้างอ่ะทีเนี้ยเนี่ยเราได้ไปเห็น
อา ค่ะ
process ของเกาหลีนะคะก็อันนี้สามารถบอกได้เลยว่าของจริงค่ะ
จริงเยี่ยมคือสุดๆจริงๆค่ะ
ครับ ขออนุญาตสอบถามแทนคนดูครับผมทำไมจะต้องไปศัลยกรรมที่เกาหลีด้วยครับในเมื่อประเทศไทยก็มีคุณหมอเก่งๆแล้วก็มีโรงพยาบาลศัลยกรรมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับ
อ่ะ
อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเลยคุณหมอไทยก็เก่ง
อืม
อาคุณหมอไทยก็เก่งโรงพยาบาลที่ไทยก็มีความมีมาตรฐานมีความน่าเชื่อถือนะคะแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันคือสไตล์
ค่ะ อ่า
อา เราเคยดูซีรีส์เกาหลีกันใช่ไหมคะ
ก็คือสวยแบบไม่โป๊ะ
ถูกต้องเอื
อ มมีความ
อืมอันนี้จริง
อ
ละมุน
เลิศ
มันสวยแบบมันจะละมุนมันจะดูเด็ก
มันจะดู มันจะดูไม่ออกว่าเอ๊ะทำอะไรนะอย่างเงี้ย
ใช่มันจะดูไม่ออก มันจะดู เอ๊ะ ทำหรือเปล่า
อืม
เออถ้าชอบความ classy ความดูแบบดูเนียน ดูไม่โป๊ะ ดูเหมือนแบบทำหรือไม่ทำ
อ่ะอันนี้
อา
อืม
จริง
ก็คือเกาหลีตอบโจทย์
อื
อ อา
อย่าง
สไตล์ความมันก็เลยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะคะในความหวานในความละมุน
แล้ว แล้วถ้าคนดูที่เขาแบบว่าชอบสไตล์หน้าพุ่งๆแต่ว่าอยากทำที่เกาหลีอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ไปได้ไหมคะ
มาได้เลยค่ะ คืออย่างที่บอกว่าเราดูแลหลายโรงพยาบาลในประเทศเกาหลี จริงๆแล้วโรงพยาบาลศัลยกรรมหรือว่าคลินิกศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งพัน แห่งนะคะ
อ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยเนี่ยจะแตกต่างกัน
ืม
สามารถเลือกได้ อยากสวยแบบพุ่งแบบจรวดเลยก็คือมี มี มี
ขึ้นยานไปเลย
ใช่ขึ้นยานแม่ไปเลยก็มี หรือว่าจะเอาแบบว่าตะมุตะมิตา
อ่าได้หมด
นิดจมูกหน่อยทำได้หมด request มาได้ คุณไอซ์แบบน่าจะรู้หลายโรงพยาบาลเลยว่าที่ไหนเป็นยังไงถูกไหมคะเออนี่ต้องให้ตัวแม่เหมือนกันพาไป
อ๋อขอบคุณค่ะ เราก็เป็นยังเป็นลูกเขาอยู่ดีนะคะก็ยังเป็นลูกคุณอุ้มอยู่ดี
<laughs> ได้ก็ก็มีเยอะค่ะ มีเยอะ มีเยอะเลยหลายๆรูปแบบ
ค่ะแต่ว่าอันนี้ขอเสริมนิดนึงคือเกาหลีเนี่ยนอกเหนือจากที่เขาจะนวัตกรรมเขาจะใหม่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ standard เขาแบบเฉียบมาก
อืม
อืมเฉียบมากๆจริงๆก็เรื่องความปลอดภัยหายห่วงค่ะ
ครับสอบถามแทนคนที่ไม่รู้อีกหนึ่งคำถามครับ อย่างกรณีของการเดินทางไปเกาหลีเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โหยากมากบางทีลุ้นว่าจะไม่ได้เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> โอเคค่ะ
อันเนี้ยคือทางบริษัทเนี่ยนะครับช่วยดูแลเกี่ยวเรื่องของเอกสารแล้วก็เรื่องของการเดินทางเข้าสู่ประเทศเกาหลีเพื่อการทำศัลยกรรมยังไงบ้างครับผม
ก็จริงๆแล้วในเรื่องของมาตรฐานก็คือบอกแล้วว่าเป็น the best เพราะฉะนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลศัลยกรรมเกาหลีที่เราเลือก
ค่ะ
ที่จะทำสวยด้วยเนี่ยเขาก็จะรับรองในส่วนของลูกค้าของเราที่จะบินเข้ามาสู่ประเทศเกาหลีในการทำศัลยกรรมด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ก็จะมีทั้งการออก paper ให้นะคะเป็นใบอ่า
อือหือ
invitation เชิญคุณเข้ามาอย่างถูกต้องเพื่อมาทำศัลยกรรมกับทางเรานะคะ อันนี้ทางโรงพยาบาลจะเป็นคนดูแลให้ทั้งหมดเลย ไม่ต้องกลัวว่าเข้าประเทศแล้วเนี่ย
ติดตมไหม
จะติดตมไหมเอ้ยจะจะดูผีคือเรา train ให้หมดเลยนะ เออเรา train ให้หมดเลยในเรื่องของการแต่งตัวแม้แต่การทั้งการสะพายเป้ว่าต้องสะพายข้างหน้าหรือข้างหลัง
<laughs> อ่า อุ้ยละเอียดอย่างนั้นเลยเนาะ
ถูกต้อง
สุด
อื
ค่ะใช่
ยอด
ทางเราไม่ได้ดูแค่
ม
paper การทำ เค อี ที เอ ในเบื้องต้น การใช้รูปยังไงถึงจะผ่าน อันนี้ก็คือเป็นเฉพาะของทางบริษัทของเราที่จะเป็นคน train ให้กับลูกค้าศัลยกรรมด้วยค่ะ
ถึงบอกว่า Exclusive เป็นตัวแม่ได้อย่างไรในไม่
ทุกจุด
เนี่ยเห็นไหมตัวแม่นี่คือตัวแม่ของจริงจะเป็นอย่างนี้นะคะ
พอคุยด้วยแล้วนี่คือยอมแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ใช
ยกให้เลย่กับตัวแม่ครับความเป็นตัวแม่ครับ
ใช่ มีออร่าแบบความแบบ professional ออกมาสูง
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
มาก
มาไหมคะ
มาค่ะ <laughs> ก็ดีใจที่ได้เจอคุณอุ้มคือปกติเนี่ยจะเจอคุณอุ้มเฉพาะงานใหญ่ๆนะคะก็น่าจะคิวแน่นพอสมควรวันนี้ดีใจที่ได้พูดคุยด้วยนะคะ
มาค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ
โอ
โอเค
ที่ได้มีโอกาสพูดคุยด้วย
เค
ครับขอบคุณคุณอุ้มมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ เราก็ทัวร์กันมาได้สักประมาณหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วก็สัมภาษณ์กับหลายๆคนที่เป็นกูรูเป็นเขาเรียกว่าตัวแม่ตัว
ตัวแม่ตัว
ตัวแม่ตัว
มัม
มัม
มัมตัวมารดาเลยแหละ
นะ ของงานศัลย่กรรมนี้นะครับแล้วก็
ใช อืม
เอ่อเข้าไปดูการทำงานของคุณหมอด้วยว่ามีการประเมินอย่างไรเนาะนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้ถือว่าคุ้มนะที่ได้มานี่พูดในมุมของคนที่อยู่ในวงการการออกกำลังกายนะนี่เป็นการเปิดโลกนะครั้งแรกที่ได้แบบมาเจองานอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ อืม
อืม
คือจริงๆจะบอกว่างานเนี้ยคนอาจจะมองว่าเอ้ยไม่ต้องมาก็ได้เพราะยังไงเดี๋ยวก็ต้องบินไปที่นู่นอยู่ดีอะไรเงี้ยไอ้จะบอกว่าคือไอ้พยายาม
อืม
เรียกว่าเคี่ยวเข็นดีกว่าถ้าใครมี plan ที่จะศัลยกรรมอะค่ะงานเนี้ยทำให้คุณประหยัดไปได้แบบ
ใช่ก็อย่างอย่างอย่างที่กวางบอกอะว่าลดสูงสุดน่ะ
เรียกว่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคือ
โอ้โ
คือ
สามสิบ
ห
สมมติว่า
เปอร์เซ็นต์เลยนะเธอ
อ่ะขั้นต่ำอะต้องมีส่วนลดแบบ แสนหลักแสน up หนึ่งแสน up ขึ้นไป
เนี่ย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 คือขายกันเองอ่ะขายกันเองแล้วอันเนี้ยคือแบบว่า
อืม
อันนี้เอออันเนี้ยถึงถึงบอกว่างานศัลยกรรมอ่ะโคตรจะคุ้มต้องพูดคำนี้จริงๆ
อืม
จริงซึ่งก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีความต้องการที่จะไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีอยู่แล้วเนี่ยการมาเนี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ is a must นะควรต้องมา
คือ
เก็บเงินไปช้อปปิ้งดีกว่าอะ
คือ
เออใช่ไหม
ง่ายๆ
ตอนที่ตอนที่เราทำอ่ะเราตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บเพราะว่าเราลางานได้แบบสล็อตนั้นพอดี
อืม
อืม
ไม่งั้นอ่ะถ้ารู้งี้นะรู้งี้ว่ามีงานศัลยกรรมงี้นะรอมางานดีกว่าเอา
คือ
คือไง
ส่วนลดช่ำๆดีกว่า
คือรู้ไม่รู้อะไรไม่สู้รู้งี้
จริงมันมีอยู่จริง
ใช่ไหม
จริงเพราะ
มันมีอยู่จริง
เออ
ว่างานเนี้ยแบบต่อให้เป็นออกนอกงานไปแล้วก็จะไม่ได้ส่วนลดนี้พูดง่ายๆอืมมาเถอะเสียเวลามาแป๊บ
อืม
แล้วที่สำคัญคือ
เดียว
อืม
เมื่อกี้คือไงเจอแบบคุณหมอผู้ให้กำเนิดจมูกแท่งนี้
เราเจอคุณหมอที่ให้หน้าผากกับโครงหน้านี้มาด้วยค่ะ
โอ้
อ่าแล้วก็เจอกับคุณหมอที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลด้วย
แบบ ใช
ใช่คุณหมอมาเอง่เลย
ก็เรียกว่า การันตีเลยว่าอันเนี้ยคือได้รับคำแนะนำที่จัดเต็มแล้วก็ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
เวลาคุณหมอเขาจะแนะนำอะค่ะเขาจะแนะนำมันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะ
อืม
มันเป็นไปได้งงมาก
แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้หมอก็จะบอกเลยเพราะเมื่อกี้ก็แอบได้ยินมีคนคนไข้ไม่ใช่คนไข้มี
อืม
ลูกค้า
ลูกค้าลูกค้าศัลยกรรมแล้วเขาอยากทำจมูกคือเขาอะ
อืม
สงสัยว่าทำไมถึงทำกระดูกหลังหูไม่ได้เมื่อกี้ก็ได้ยินคุณหมอพูดว่าเอ่อมันบางไป
ใช
อืม
แนะนำให้ใช้ซี่โครงอย่างนี้
่ ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเรามีชุดความคิดของเราอยู่ชุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราศึกษามาแล้วแล้วเรารู้แล้วแต่พอมาเจอคุณหมอจริงๆเนี่ย
อืม
คุณหมอจะแนะนำว่า เฮ้ยมันมีอย่างนี้ better option นะ
อืม
คุณหมอเขาจะ
เออ
educate เราไปในตัวด้วยคือเป็นการให้ option เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เข้าใจว่า อะอย่างคุณฝ้ายอย่างเงี้ย
อืม
เขาอาจจะแบบเขาตอนคุณฝ้ายไปทำนะคะคุณหมอก็บอกว่าจะทำให้จมูกสั้นลงอะ
งงเลยมาบอกว่าฉันจมูกยาวแก
มันได้เหรอมันได้เหรอ เอาจริงๆเนี่ยเคสเคสของคุณฝ้ายเนี่ยเขาอันนี้ผมขอเมาส์คนในทีมเดียวกันแล้วกัน
งง
อ่า
ก็คือเคสของคุณฝ้ายเนี่ยคุณฝ้ายอยากทำจมูกมาเนี่ยนานมาก
อือหือ
เขาเรียกว่าทั้งชีวิตดีกว่า
ทั้งชีวิตดีกว่าจริง
เอ่อทั้งชีวิตดีกว่า แต่ว่าด้วยความที่เทคโนโลยีของประเทศไทยอ่ะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดทำออกมาเนี่ยทรงมันจะเป็นยังไงใช่ปะ
ใช่ เพราะว่าเห็นเห็นตัวอย่างคนที่
มันจะดูแบบเออ
โอเค เวลาที่เราจะเลือกเรฟคนที่
เห็นรีวิวอ่ะ
ทำทำจมูกเนี่ย
อืม
มันก็ต้องเบ้าคล้ายๆเราสักนิดนึงอ่ะ
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นคนที่จมูกทรงเดียวกับเราเนี่ย ไม่มีใครที่ทำมาแล้วแบบรู้สึกโอเคเลย แต่อาจจะมีแต่ว่าไม่เห็นหาไม่
อ่
อืม
เจอ
า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้แต่ว่าจะพูดง่ายๆว่าในเคสของคุณฝ้ายเป็นเคสที่ยาก
เออ
ยาก
ใช่ค่ะ
เป็นเคสที่ยากเป็นเคสที่ยาก
ยากต้องบอกก่อนว่า
เคสที่ยาก
คือตอนที่ตอนที่ฝ้ายไปทำอะนะคะตอนฝ้ายไปทำเนี่ยคือคุณหมอเหมือนโละใหม่เลยปรับฐานปรับ
อืม
เขา เขาเรียกว่าทุบออก
อืม
ใช่คือเป็นการปรับทั้งหมดนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แค่บางส่วนนะปรับทั้งหมดของจมูกเพื่อให้ได้จมูกแท่งนี้ขึ้นมาซึ่งซึ่งสิ่งที่คุณหมอพูดมาแต่ละอย่างอะคุณฝ้ายยังนึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่าแบบเอ๊ะมันจะออกมาได้เหรอแบบ
เออ
อืม
นี้ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่พอออกมาแล้วแค่วันที่ถอดเฝือกเนี่ยก็
ก็ happy แหละ
love
เอาจริงๆเนี่ย story เรื่องเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบคุยกันอย่างเดือดอะเพราะว่าตัวของรายการ list ในเรื่องของการทำศัลยกรรมเกี่ยวกับจมูกของโค้ชฝ้ายเนี่ยของคุณฝ้ายเนี่ยแค่แค่จมูกอันเดียวนะแต่มันมี detail ที่มันเยอะมาก
เยอะจริง
เดี๋ยวเรา
ยาว
ใช่
ทำคลิปวิดีโอต่างหากออกมาให้ดีกว่าว่า
ใช่
มันต้องทำอย่างไรแล้วมันเปลี่ยนชีวิตคุณฝ้ายอย่างไรอ้าวเป็นไงล่ะ
ไม่ต้องคุณฝ้ายนี่คุณปูก็เหมือนกันนะคะตอนไป
ไง
เออ
เนี่ยก็คือ
เพราะฉะนั้นก็สรุปกันเลยดีกว่าว่างานศัลยกรรมจะมีเร็วๆนี้อีกไหมคะงานปรึกษาศัลยกรรม
บัวขาว <laughs>
ยัง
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 ว้าย
ปี
อืม
ใครดูคลิปอยู่ตอนนี้ก็เสียใจด้วยนะ
หน้า
ซึ่งเป็นช่วงไหนก็ยังก็ยังไม่รู้มันขึ้นอยู่กับว่าทางโรงพยาบาล
<laughs>
เอ บี เขาจะจัดช่วงไหน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ในช่วงหนึ่งสองเดือนสองสามเดือนนี้แน่นอน
อ่า เอางี้เอาเป็นว่าคือถึงแม้ว่าจะพลาดงานศัลยกรรมนี้ไปไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ามาติดต่อมาติดต่อกับทางเอเจนซี่ของเราก็จะได้อ่าเขาเรียกว่า offer พิเศษอยู่แล้ว
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีส่วนลดให้แบบจุกๆเหมือนกันอาจจะไม่เท่าในงานนะ
ใช่ปะ
อาจจะไม่ฉ่ำแบบ
คะต้อง
สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็
ใช
อืม
คือแบบเยอะแน่นอน
่
อืม
อ่า
อ่า เยอะ
แบบ
อืม
แน่นอน ต้องมาคุยกันก่อน
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากรอแล้วก็แบบรู้สึกว่าว่างแค่ช่วงนั้นน่ะช่วงที่แบบยังไม่ได้มีงานศัลยกรรมหรือว่าแบบอยากที่จะเจอกับตัวของคนของมูสแล้วหรือว่าอยากเจอพวกเราแล้วอยากให้พวกเราดูแลครับก็ติดต่อมานี่ช่องทางเนี้ยตรงเนี้ยได้เลยครับผมแล้วสามารถขอคำปรึกษาแบบจัดเต็มได้เลยบอกเลยว่าเราจะช่วยดูแลให้อย่างดีนะครับผม
อืม อืม ใช่ ใช่ ทีมงานของเราพร้อม support คุณในทุกๆมิติเลยค่ะ
ถูกต้องครับผม
ไอซ์จะไปดูแลด้วยตัวเองด้วยค่ะ
เอ
อ่าโอเค
โอเค
ยังไงวันนี้เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปทานข้าวก่อนเพราะว่าตื่นแต่เช้าแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย
อืม
โคตรหิวเลยนะผมตอนนี้ตาลายแล้ว
เฮ้ยแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเขาขอไปปรึกษาคุณหมอก่อนได้ปะ เอ้า
ได้
อยากทำอ่ะ
งานตาต้องเข้าเดี๋ยวจะฉีดไขมัน
แยกกันดีกว่า ไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวฝ้ายไปปรึกษาเพิ่ม โอเคเนาะ
แล้วแต่โอเคครับ
โอเค
สรุปสรุปอยู่คนละบูธเลยจ้า
ผม
โอเคค่ะ
<laughs> โอเคยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้ Angel
Factory Studio
Factory Studio ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ